เอาเอา ออกอย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชม
ได้ปลาตัวเบลอเลย ได้ได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
วันนั้นกะจะได้ตก มันมีไข่ด้วยนะ วันนั้นกะจะได้ตกแล้ว กะได้ตกเอง
บอกครับแม่บอกให้พ่อไปนะให้พ่อเฝ้าเรียบร้อยเลยถ้าคำนี้
ออกมาเนี่ยมันล้างแผล
เบ็ดตับ
พี่บาย
สัมภาษณ์เชฟ สัมภาษณ์เชฟดิ
ถ้าเชฟ เชฟครับ
เฮ้ยเอ็งอะหลบไม่ใช่เชฟอะหลบหลบไป เชฟครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ถ้ากินมันวิ่งปื๊ดอย่างเงี้ย
เชฟเหงื่อแตก
มีเมนูอะไรบ้างครับ
หมูย่างยอดหญ้า ไง
หวยขี้ขี้ขี้อะไรก็ไม่มีให้
ตะเกียบปะนะ ตะเกียบอยู่ไหนเพชร
เก็บไปจะได้ซ่อม
เชฟ
เฮ้ย
เอาแล้ววะ
ไข่มึง
ล่างแล้วก็เอาปลาพวกปลาพวกปลาช่อนปลาชะโดออก
มันออกมันยังออกไม่ได้
ตีอวนแล้ว ใช่ มันมันบอกว่าจะเอาข้างล่างอ่ะ
ขึ้นมาตากแดดเผาแล้วให้เข็ดไอ้เหี้ยเนี่ย
เพชรสั่งเพชรสั่งละ
โอ้โหตั้งหลายชั้นเก็บไม่ได้
มือปรับอะไรของเขาน่ะ
เฮ้ยกูไม่โดนนะ
อะไรแล้วหมุนเนี่ย
คุยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยหน้าถ่าย
โอ้ยปลาใหญ่ไง โอ้โหข้างบนปล่อยมันไปน่ะ
ไปเจ้าของกูดิ
ดึงแล้วเหลือกอเดียวเนี่ยหลุดเนี่ย
เอาไปไป
ดึงไปแล้วนะได้กอเดียวดิ
ต้องมีตัดสายกันบ้างเนี่ยดูแล้ว
เฮ้ยรอดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเก็บทีละคัน
ผ่านกันเอง
เดี๋ยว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  อันนี้หลุด
มาแล้ว
เดี๋ยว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 
เรือปล่อยไว้เอาตั้งไว้เอานอนไว้บนโซฟาเลย
ไง
เฮ้ยของคนอื่นรอดหมดแล้ว
นี่รอดแป๊บนึงนะ
ผมก็หาไม่หา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนนี่นี่กระจุกนี่
พอแดกปุ๊บมาเลยสัตว์
เอาขึ้นไม่หมดนะดิ รอดเลย
หนูว่าทำไมหมดไม่มา กอเดียวเสียวทั้งคัน
แกะที่กิฟเลย
กอเดียวจริง
คุณพี่เตอร์เหยื่อเรายังไม่ไปไหนเลย
อยู่เหนือไม้
ปล่อยเลย
เฮ้ยอะไรใครตีวะเนี่ย
ๆ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังขึ้นไม่หมดเลยตีแล้ว
ปล่อยไว้เลย
ของใครของแอดเนี่ย
อืม
ของกูอะไรวะเนี่ยพันยุ่งจัง
ย้อนไปย้อน
คันแข็งพี่
น่าใจหมายตรงนี้
มานี่แล้วเนี่ยควยทำไงเดี๋ยวโดดลงไปเอา
ทำไมยกดิ เหล็กเลยใหญ่ยกเลย โอเค
เฮ้ย
เอาลงกองไฟแม่ง
เฮ้ย
ได้ปิ้งได้ปิ้ง
หลุดไม่ว่าเงี้ยปักหน้าอกเลยนะ
แม่ดีนะกินคันสี่อ่ะ เบ็ดเยี่ยมแล้ว
บอกแล้วไม่ทันจะเจ้าแล้วเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยตีน เอามือตะกบเงี้ยงไว้ดิ ทุบไปให้เงี้ยงมันแล้วได้อยู่
ทะลุเลยนะพี่
อยู่ที่หลังตี ลุกขึ้นมา
เอา
ขามืออะไรเงี้ยเผาเปล่า
ดิ้นไม่หลุดแน่พี่ครับ
เผาเปล่า
กินก่อนใครกินเผา
หลง
ไอเพชรเฮ้ยเลยอ่ะ มึงอย่าพูดมั่วดิไผ่
เห็นไหมบอกแล้วไม่ทันจะเจ้าหรอก
อะไร
หายใจเข้าหมดเนี่ย
รับเบสเขาไว้งั้นเลย
ลงกองไฟไปเลยมึง
ลองไปก่อนเพราะมันยังไม่มีใครตีเบ็ด
เอาแล้วนะอุ้ยเอาจ้ะครับ
สวิงอะ
สวิง
เฮ้ยไม่ต้องใช้แล้วสวิงอ่ะพี่
โอ้โหอะไรกันบ้างเนี่ย
โอ้โหนี่เดินลงมาเก็บเบ็ดแล้วเนี่ยกลัวฝน
ฐานละขึ้นแล้ว
ใช่ครับโอเคพอได้อยู่
เนี่ย
เฮ้ย
ก็พอได้ลากเลยพี่ โอ้
ทำไมปิดเบรกเลยอ่ะ
โอ้โหสู้สองแผ่นดินเลย โอ้โห
ยกปลาโชว์กล้องหน่อยดิพี่
มาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ตายแล้ว
ไม่ได้กลับแล้วพี่เอ๋
โอ้โหฝนไม่น่าเลย
หน้าผมไม่เห็นหน้าเลย
หลังปลา
บ้า สวายสายสวยนะครับ
สวยนะครับ
หน้านะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องเรียกอาจารย์แล้วใช่ไหมพี่ โอ้โห โอเคครับ
แต่ทะลึ่งอีก มึงนี่มันวอนวางจริงว่ะ
ไม่มีไฟว่ะ
เหงา
เบาไปแล้ว
ย้อน
เฮ้ยปลากินเจ้า แล้วเจ้ามานี่เลย
เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน
เอาเอาไปไปไป
จะล้มแล้วเนี่ย เก็บให้หมดเดี๋ยวเก็บให้หมด
ไฟฉายมีอันเดียวนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง เจ้าเบรกเช็คเบรกด้วย ไว้ งัดตึงไว้ตึงไว้
สุดยอด เอาว่ะ มาว่ะ ไปไหนวะไปไหนวะ
เข้าริมว่ะ
เขาริมไง
เฮ้ยโดนหมดเลยน่ะโดนหมดเลยน่ะขึ้นหมดเลย
พี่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 
ไปมาเก็บนี่เลยไม่เป็น
ไปไหนวะ
เข้าป่า
เข้าป่าไง เบ็ดตัวเดียวไม่ต้องกลัว เบ็ดพี่มันไอ้นี้ได้อยู่อะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
อุ้ยออกว่ะ
เจ้าเจ้าหลังหลังเจ้าไปนี่เลย
เจ้าเจ้าเจ้าไปนู่นเลยไปนู่นเลยหมุนหมุนไว้ไว้หมุนไว้
หลังไว้หลังไว้ อย่าเพิ่งงัดนะหลังไว้แค่หลังมันไว้เฉยให้มันเข้ามา หลังหลัง
เฮ้ยพี่แล้วเราไม่มีอะไรมาเลยเนี่ย
ลงเอานี่เลย ไอ้ไผ่มึงลงไม่เอาเดี๋ยวล้างเช็คเบรกด้วยเช็คเบรกด้วย ล้างล้างเออล้างไว้ล้างไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ล้างล้างไว้พอ
พี่เพชรวานถ่ายให้หน่อยอ๋ออ๋อเลยคันไง
เดี๋ยวเพิ่ง อาจจะเอาล้างไว้ล้างล้างไว้เดี๋ยวออกมาเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
สิบอะ เฮ้ยเบ็ดเบอร์มันไม่ใหญ่มากนะค่อยๆเล่นนะ
เป็นเบอร์อะไร
เบอร์เก้า
ไม่ต้องอัดไง
เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ให้มันมาก่อนถ่ายแล้วค่อยลงไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นล้างไว้ ถ้ามันเข้าล้างไว้ล้างไว้เดี๋ยวออกมา
ออกแล้ว
อ่า
ออกไปนู่นแล้ว
เอาไปไหน
ปล่อยมัน
โอเคโอเค
โอ้โห
ล้างไว้ล้างไว้ใจเย็น
ได้โดนของใหญ่สักทีเว้ย
อย่า
ได้เล่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
อย่าไปกดดันมันอย่าไปกดดันมัน
ค่อยเล่นเพราะมี
โอเคล้างไว้
มีเฉพาะพวก
เจ้าไปนู่นเลยเจ้าไปนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มันเดี๋ยวเขานี่อีก
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้มันจะขึ้นยาก
ตามตามสายไปก่อนเดี๋ยว
ไปนู่นดีกว่า
ล้างไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โอเคเดี๋ยวมันเข้านี่อีกเดี๋ยวมีปัญหา
ออกจากป่าไปก่อน
โอเคโอเคอ๋อสะดวกเลย
ออกไปไหน
เจ้าตอนเข้าน้ำตื้นนะเบรกเบรกนะเช็คด้วยนะ
มันจะมืดๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็ ติดตามดูแล้วกันลุ้น
อ๋อลุงแขก อันนี้ลุงแขกดู มาเจ้าเขาเอาปลาอยู่ ลุงแขกตกปลา
ตื้อเลยเหรอ
อย่าไปฝืนอย่าไปกดสปูนนะ
ไม่ได้กดไม่ได้กดให้มันออก
ลุงแขกตกปลาครับ ครับ
ไอ้โหแน่อย่างเงี้ยไอ้สัส
ยังไง
ใช่แน่
ไอ้โห
ครึ่งชั่วโมงอะ
ล้างเดี๋ยววิ่ง
หล่อจัดอะโอ้ยยัดแค่ ผมยังผมวิ่งไม่ทันมันนะพี่คิดดูดิ ยัดแค่
ไม่ต้องมีใครมาเล่นเลย โอ้ยที่มันไปอย่างเดียวเลยไอ้สัส
เอาแล้วเว้ย
เบรกกับ
คันกูได้โดนคันของใหญ่มั้งแล้ว
ไอ้พายพายไอ้เบ็ดเบอร์อะไร
เบ็ดเบอร์เก้าพี่
เบอร์เก้าเจ้าเจ้าเบรกเบรกเบอร์เก้า
ได้อยู่ได้
เบรกเบรกกับกับไอ้นี่มัน smooth เนาะ
ได้ได้ได้แบบเบ็ด smooth อยู่
สู้แล้วออกอย่างนี้นะ
มาแล้ว
เดี๋ยวรอมาลุ้นริมหลิ่งทีว่ามันจะยอมหรือเปล่า
เจ้าริมฝั่งปรับอีกทีนึง ต้องปรับหน่อยไผ่
ครับ
ปลาดิ้น
นั่นน่ะสิพี่
พอมันเข้าน้ำตื้นมัน
เดี๋ยวให้ไอ้เจ้าปรับ
นี่ไงเบรกอ่อนแล้ว
ไม่อ่อนเลยเนี่ย
อ่อนแล้วใช่ไหม
อ่อนแล้วพี่
มาแล้ว
ฝากด้วยนะพี่
ครับลุงแขกดู น้าเจ้าเอาปลาอยู่
ไม่ยอมง่ายๆดูแล้ว
ไอ้โหด้วยเป็นแม่
เข้าง่ายหรอ
ไฟอีกอันก็ได้เพื่อความสว่าง
ไม่ต้องงัดเจ้าไม่ต้องงัดแค่ล้างล้างแล้วก็หมุนพอมันมาหมุนพอมาหมุน ไม่ต้องล้าง จบเลยเนี่ยจบเกมแล้วเนี่ย
ใช่ครับเพราะมันเตียนด้วยตรงนี้มันเตียนด้วย
อืมใช่จบแล้วจบเลยเนี่ยจริง
โอ้ไม่ไปดูตามมันดึงอ่ะ
ไม่อยู่บนนู้นได้ยินแต่เสียงร้องแก๊กแก๊ก
โอ้แม่งไปอย่างเดียวเลยสัตว์
ตอนแรกกะจะเอาขึ้นมาเปลี่ยนเบ็ดไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อแล้วเนี่ย
คือก็กลัวหลังการเก็บกันไง
โดนจนได้นะ เพราะว่าปลามันเข้าไง
ใช่
ปลามันเข้า ไม่น้องมัน
ผมลื่นพี่
น้องมันไอ้นี่น้องมันได้ปลาน้องอัดปลาเดี๋ยวเอาปลาให้ดู กำลังปลาอยู่ในน้ำอยู่เดี๋ยวเอาปลาให้ดู
โอ้โหไปไกล
ยังอยู่ไกล
ไอ้นี่แม่งไปอย่างเดียวอะ เห็นไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
อืมล้างไม่มาก็ล้าง
ไม่มาแล้วเห็นไหมล่ะ
เออไม่มาก็เออไม่มาก็ล้างแค่นั้นเองเจ้าไม่มาก็ล้าง
ไม่มาแล้ว
ปล่อยมัน
ไม่มาก็ล้าง
เฮ้ย
อุ้ยดูมันออกดิ
เฮ้ยขนาดของขนาดของพี่อุ้ยครึ่งชั่วโมงอะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ของพี่อุ้ยครึ่งชั่วโมง
ไม่ไม่มาก็ล้างไม่มีมีปัญหาหรอกล้าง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 แล้วก็มันพอมันวิ่งอ่ะล้างอย่างเดียวจบเลยเนี่ยได้แล้วตัวได้ตัวแล้วเนี่ยไผ่
กลัว กลัวจะยืดดิพี่
หยุดเลย ไม่ไม่ไม่พอมันวิ่งอ่ะล้าง
ไม่ถ้าถ้าเราไม่อัดมันยังไม่ยืดหรอก
อ่าแต่พอมันหยุดอ่ะ
ถ้าถ้ามันไปก็ให้มันออกไป
หยุดค่อยปั่น จบเลยเนี่ยได้ตัวแล้วเจ้าใจเย็น อย่าไปกดดันมันปล่อยมันเอาเลย
ใครมาอีกอะ
รอลุ้นนะครับคุณผู้ชมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าปลาอะไรเออแต่ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่ากระโห้นะ
ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันผมเพิ่งมาครับผมตกใจเนี่ยปล่อยให้น้องมันปล่อยให้เจ้ามันลุยแล้วกัน
<laughs> เออ
โอเค
ดูมันไปดิดูมันไปดิ ไอ้เหี้ย
ไปออกออกไกลเหมือนกันนะนู่นอะออกไปนู่นเลยอะ
ดูดิ แม่งไปอย่างเดียวอะ
อ้าวอ๋อ
อ๋อม่อน
เฮ้ยมอนมาทันช็อตเด็ดพอดีแล้ววะ
อะไรวะ กำลังกินเลยเหรอ
โอ้ดูแม่งแม่งไปอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เอามานี่เอามานี่เดี๋ยวผมดึงให้
ดูดิ
เอาเบรกอัตโนมัติเอาเบรกประมาณนี้ไม่ปรับ
ไอ้เหี้ย
ดูสเอ้ยดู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 สายด้วยนะ
ต้องเผื่อไอ้หวายด้วยนะ
ไอ้เจ้าจะด่าเดี๋ยวกูโดนแบน
ต้องเผื่อไอ้หวายด้วย
เดี๋ยวโดนแบนอีกแม่งติดไอ้นี่สองรอบแล้ว
เออปลายังไม่มาเลยจะดูได้ไงวะ เอามาใครอะ
มี มีขันแข็งนะงงขนาดเนี้ยตะลุง
มากับ
ใช่ใครพี่มอนไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเจะพี่มอนมาเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่ใช่ เนี่ยจัดแล้วเนี่ย
ใช่พี่มอนหรือ
เนี่ยไม่รู้ว่าเชือกเหลืองเนี่ย
ใช่หรือ
นี่ไงนะ
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ถ้าพี่มอนก็ลงมาแล้ว
เอากันอยู่เนี่ย
อ่า
เฮ้ยดูกูดูสายดิเอาเอาไปก่อนเฮ้ยสายจะหมด
สายฮะ
ยังยังได้อยู่
เหลือเยอะปะ ดูสายครับคุณผู้ชม
ยืมเจ็ตสกีก็หน่อย
เหลือไม่เยอะแล้วสายอะ
จะมันมาแล้วใช่ไหม
มามา
อ่าท่านมาปัดปั่นเข้ามา
ยอมแล้ว นานแล้วนะ
อ่ะพี่เพชรถ่ายเลย ฝากหน่อยพี่
บอกได้กินให้ถูกคันไอ้สัตว์
มี ห้าอัพป่ะ
โอ้โหสิบกว่าครับผม
เจ้าไม่ให้เข้าที่เดิมนะ
ไทโฮที่นี่สิบกว่าครับ
อะไรอ่ะ
สิบกว่า
gripper ก็เก็บไปแล้วนี่หว่า
เออเอาปลาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราไม่เล่นอ่ะ คนเล่นก็จะรู้อ่ะ
ที gripper ก็ทีนี้เอาเก็บ แล้วจะเอาอะไรหิ้วเนี่ย ดูดิ
ไม่
มีคลิปมี gripper ไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ถ้าจะมี gripper ก็ง่ายอยู่ ถ้าไอ้เคก็โดดใครเลยบ้านใครบ้านมันไอ้เค
ปลาเกมในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
เรามาปิดเกมเรามาปิดเกม
ปลาเกมในชีวิตใช่ไหมครับ
เกมในชีวิตอยากเจอนานแล้วไอ้สัตว์
โอเค
โดนเหลืองป่ะ
ไม่โดนเขาด่ายังไม่โดน
เฮ้ยเอาไม่โดนเหรอ
ยูทูบเบอร์
ระวังตัวเรางัดแล้วก็มันไป
ใช่พี่ผมทำ
ไปขึ้นอีกแล้วนน
ทำช่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่องอะไรครับ
กอไผ่ Channel พี่
อ่าเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ทุยมีอะไรเลย
เข้าไปทำเพี้ยอะไรวะ
ไม่เข้าง่ายล็อกผมไปกินเบียร์ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปกด subscribe เลย
จัดไปพี่
เรือเตะแก้วผมนะ
ตอนนี้ประมาณสามสิบสอง sub อะ
พี่รู้ได้ไงวะ
เอาเพื่อนเองก็เพื่อนเองหกแล้ว ยอดยอดวิวประมาณสามสิบแปดตัวเองตัวเองสามสิบเจ็ดรอบ ผมก็ตกนะแต่ผม้
เอาอีกแล ว
ผมวางมือนานแล้วนานมาก
กินน้ำไหมเอาให้ชื่นใจหน่อย
เมื่อยไหมครับ ผมรู้สึกเมื่อยครับ
โคตรมัน
เมื่อยไหมครับ
ท่านผู้ชม
เมื่อยครับมาถือโทรศัพท์ครับผม
ไม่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 
เพื่อนมาเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเยอะ
เฮ้ยมึงใครพระเอกช่องมาถืออย่างนี้ได้ไงวะ
อยากเจอมานานแล้วขอ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยพี่ผมก็ถือไฟเนี่ยโธ่
อยากเจอมานานแล้วแบบนี้
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีครับก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นปลาอะไร
โทษนะครับโทษนะครับผมขอลงช่องหน่อยผม
ปลาอะไรนะ
หน้าหน้าใหม่นะครับผมครับครับรบกวนด้วยติดตาม
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปลาต้องโกครับ
ติดตามติดตามช่องผมด้วยแต่ยังไม่ทำเดี๋ยวก็ทำ โอเค
จริงๆนะพี่ ไอ้เจ้ามันนั่งอยู่ใกล้นะแต่ผมมันนั่งอยู่แค่หลังมันอะ ไม่ทันมันนะคิดดูดิ
ไม่ได้หรอก
ใคร ถ้าเป็นผมผมก็วิ่งไม่ได้เพราะว่าผมเล่นไม่เป็น
อ๋อ
ลอกเบสเหรอ
ถ้ารอบเบสผมเล่นไม่เป็น
เบสพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
ยอมแล้ว
ไอ้เจ้าวิ่งปุ๊บขวามับเลยตอนแรกผมก็นึกว่าเขาแกล้ง
โอ้โห แค่แก๊กนี่เจ้าวางคันเบ็ดตัวเองเลยอะ
ทิ้งเลยคันเบ็ดแทบเข้ากองไฟอ่ะ
เจ้าระวังน้ำตื้นด้วย
ก็ก็เอ็นประมาณร้อยยี่สิบปอนด์อะ
หลัง โอเคจบ
ถอยหลังวะ
ถ้าร้อยยี่สิบปอนด์แล้ว
เจ้ามันนิ่งอยู่แล้วจบเลยเนี่ยได้ตัวแล้วเนี่ย
ไม่ถอยไม่ถอย
ไม่แต่มันมันกระทุ้งแปลก
ไม่ถอยให้มันลอยขึ้นมาเอง
อ๋อ
ป่ามันใหญ่
ๆมันโยกแปลกๆอะไรเงี้ย
ป่ามันใหญ่
มันลอกมันเป็นที่ลอก
โอ้ยแต่ออกอีกแล้วพี่ออก
อืม
ตะพืชเลยนะ
ไม่ถอยปล่อยมัน
มันไม่เหมือนกับไอ้มันไม่เหมือนกับพวกนี้
ไงมันก็หมดไงมันก็ยอม
หาโทรหาพี่อุ้ย
ไม่มีตอสบายใจ
โทรศัพท์มึงมาดิ
ผมมากำลังดีใช่ไหมเนี่ย
อัดอัดวีโอไอ้ถ่ายถ่ายคอถ่ายคอไปเลย
เฮ้ย
ถ่ายคอไป
วิดีโอคอลเลยไม่ต้องถ่ายคอหรอก
วีโอคอเลย
มา
มาเลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเย็นถ้ามาแล้วไม่เจอตัวแล้วเขาวุ่นเอาเขาจะหาเอา
โทรหานะอุ้ยครับ
จะเอาให้น่วมเอาให้น่วมเอาให้น่วมจบเลยเอาให้น่วมอย่าล้างเยอะ
โชว์ผลงาน ฮัลโหล
ให้ดูกองหลังดิกองหลังดิ
เออเดี๋ยว
นี่
กองหลังดิ
เบ็ดเราตัวเล็ก
นี่ดูงี้ดีกว่าดูงี้ดีกว่า
เบ็ดตัวเล็ก
นี่
กำลังอัดไอโฮอยู่พี่
กำลังอยากเจอเลยพี่สวัสดีครับ
นี่
นี่ไงอัดอยู่
เนี่ย
นี่ไง
นี่ไง
เปิดเบรกดิเปิด
เดี๋ยวไม่ต้องวางไม่ต้องวางให้ดูตัวเดี๋ยวให้ดูตัวไม่ต้องวาง
เปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียง ท่าท่าได้วะพี่
ของจริงเนี่ยไม่ได้เล่นพี่
ไม่ฮะเมื่อกี้เอาไปผูกหางเจ็ตสกีไว้
จริงอะ
จริงไงดิ
ใจเย็นเจ้าใจเย็นใจเย็น เออทำได้นะ
ของจริงเหรอของจริงของจริงของจริง
ดึงมาแล้วไม่รู้กี่ตัวเนี่ย
เอ้ยมอนเบียร์เนี่ย พี่แก๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแล้วค่อย ดูปลาก่อน
นี่เอามาโทรศัพท์มานี่
แม่แม่สั่งอีกสอง
อ่ะโชว์กล้องหลังเลยให้กล้องหลังเดี๋ยว
ใกล้แล้วปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวระวังน้ำตื้นนะ
นี่เตรียมไม้หน้าสามรอแล้วเนี่ย
เนี่ยออกอย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชม
เตรียมไม้หน้าสามรอแล้วไม่มีอะไรสบงสวิงไม่มี
ดู
ไม่มี
เลย
สภาพเบ้าหน้า
ต้อง
เดี๋ยวไผ่ไผ่ถ่าย
เจ้าชาแนลครับ
ไผ่ถ่ายแล้วหลังไปนู่นไปยันคันเลยอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้
เนี่ย
ไม่มีแล้วเนี่ย
งา
มา
เนี่ยกินแต่สัก
ยอมฉันยอมเจ็บปวด
ขึ้นแล้ว
คันตั้งไว้คันตั้งไว้
ตั้งไว้อย่างเดียวเจ้าวะ
คันตั้งไว้ มันจะมีเฮือกสุดท้ายมันจะมีเฮือกสุดท้าย
รอทั้งวันรอทุกเวลาที่มาตกปลารออย่างนี้แหละ
เฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้าย
เห็นตะ เห็นตะกร้อแล้วเนี่ยไอสัตว์ตัวไม่ยอมขึ้น
เออระวังเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้าย
เออไม่ยอมโผล่ ไม่ยอมโชว์ตัวเว้ย
เห็นตะกร้อแล้วพี่
สักพักก็จะเป็นลูกบาสแล้ว
<laughs>
ไปอีกแล้ว
ป่าใหญ่แล้วไปแล้วยัดแม่เรือสุดท้ายมาแล้ว
ออกไม่นานล็อกมันเข้ามาขนาดนี้
มา
เจ้าเจ้าไปนู่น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 ไม่ไหวไม่ไหวไปนู่นเลยล้างมันไปนู่น ล้างตึงๆไว้อะเหมือนบังคับอะ
เต็มที่แล้ว
โอ้อย่างใหญ่อะ
มานี่
มาแล้วครึ่งทางหลุมแล้ว
มาแล้วครับ
เมื่อกี้มองไม่เห็นตัวเห็นว่าไม่
พี่ส่องส่องนะเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายคลิป
แม่งยาวเฟ้ยรู้
มันต้องขึ้นเลย
แล้วคิดว่าเป็นปลาหนังเลยนะ
นู่นนู่นนู่นไผ่น้ำออกนู่นนู่น
อืมมันต้องขึ้น ไหนวะสายอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่มานี่แล้วนี่ นี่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 
เก็บสายหน่อยนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปล่อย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 
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเจ้าใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไผ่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 
ไผ่ใจเย็นนะอย่า
ไผ่ลงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ลงข้างหลังลงข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวเสือขึ้นมาไผ่ไผ่เดี๋ยวหัวเสือขึ้นมา
เดี๋ยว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 
ไม้หน้าสาม
เจ้าเจ้าอย่าลาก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 
โอเค หลวงเงือกหลวงเงือกนั่นแล้ว
เย้
เฮ้ย
ใหญ่จัดว่าพี่อุ้ย
เฮีย
แบกแบกแบกเลยแบกไว้แบกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนักหนัก
เฮียยี่สิบจะมั้งเนี่ยไอสัตว์
คุณผู้ชมนี่ครับได้แล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นผมส่องไฟให้
ได้แล้วครับ
เฮียยี่สิบ
ไผ่ไผ่เงยหน้าหน่อย
กระโห้ครับประมาณยี่สิบโล
มียี่สิบแน่ตัวนี้
ขอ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 ตะกร้อด้วยตะกร้อด้วยอยู่ฝั่งไหน
เนี่ยครับ
ผมกินเข้าไปเลยเหรอ
โอเคตะกร้อฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
นี่นี่นี่ พี่ซูมนี่แป๊บหนึ่ง
โอ้ยติดแก้มเย็ดแม่
ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้
โอ้โหติดแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
ติดแก้มนิดเดียวเอง
เบ็ดเบ็ดดูตัวเบ็ดดูตัวเบ็ด
เย็ดแม่ติดแก้มครับนิดเดียวเองครับ
ตัวเบ็ดก็จะง้างแล้วโอเค
โอ้ตัวเบ็ดง้างจริงไว้เฮีย
คนวัดคนคนสู้เราโอเคจบ
เนี่ยครับ ก็ อย่าหน้าแรงนะครับถ้าเรารู้ว่าอุปกรณ์เรา
มา
ไอ้
น้อยนะครับผม ล้างไว้นะครับอย่างที่พี่เขาได้กล่าวไว้ตลอดนะครับอันยี่สิบโลครับ
ยี่สิบกว่าด้วยเนี่ย ยี่สิบกว่า
โอ้ใหญ่มากครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนะครับผมเอาโคมไฟโคมไฟขาวให้เพราะว่ามันมืดมันมันมืดมืดแป๊บนึงแป๊บนึง
ยี่สิบกว่าตัวเนี้ย
แป๊บนึงหมดเหรอหมดเหรอ
โอเค แป๊บนึงพี่เพชรดับดับกล้องเลย
ตัวนี้หมดเหรอ
ถ่ายรูปให้หน่อย